ร้านKawip Shopมีบริการ แมพ ต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ไอดีไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวกไอเทมในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะฮะแล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ไอ ดี Pass นะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไอเทมเนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนนะครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
โอ้ยก่อนไปเปิดไปปุ้ม ฮะ เอ้า ได้เฉยคุณดู ศูนย์จุดห้า น่าใช่นะเออหน้าหน้าชิ้นนี้นะคุณดูเอาได้เฉย แต่กูมีเผ่าก็คุณดู ทำไงอ่ะ ทำใจ <laughs> โย่สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ก็จะมาสอนทำอาวุธใหม่สองอาวุธก็คือกิมจอกับคิวร่านะครับถึงผมยังไม่มีก็เถอะแต่ว่า มีเพื่อนสอนทำเนาะเออเพื่อนสอนทำแล้วก็จดสคริปต์ไปแล้วนะครับก็ ผิดถูกไปแล้วก็ขอมาแก้ได้แล้วกันผมก็ยังไม่มีด้วยยังไม่ได้ทำเลยนะครับเอาว่าเริ่มรายการเสียเวลาแล้วนะครับผมมาอันแรกเลยแล้วครับผมให้เราเนาะอันแรกแล้วไปสุ่มหาเผ่าฮอลโลก่อนเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้มากๆนะครับ ก็คือให้เราไปที่เกาะกลางนะครับผมนะ แล้วก็มาสุ่มเผ่าตรงนี้นะครับผมนี่ สุ่มหาฮอลโลนะครับผมใครที่ auto click สุ่มเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ อ่าเพื่อ auto click ดิใครที่แบบว่าเนี่ยแค่อ่านไม่ทันสามารถกดได้ดูจากนี้นะครับนี่ มันจะมีเขียนว่า hollow นะถ้าได้มานะครับอ่ะ อันแรกเลยหา hollow นะครับอย่างที่สองเลยนะครับแนะนำว่าไปหาเหล็กกับทองมาให้เยอะๆนะครับ อ่าเป็นพันก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันใช้เยอะนะเลยเพราะเหล็กนะครับผมเหล็กเนี่ยหายจากเกาะแรกนะครับส่วนทองเนี่ย ทองเลยที่พันส่วนทองเนี่ย นะครับหายจากเกาะบาร์กี้นะครับผมโอเคแล้วก็เต็มตังค์มาประมาณห้าหมื่นเพื่อจะเปิดประตูนะครับผมนี่ประตูก็อยู่นี่เลยนะครับ ซึ่งเราต้องเสียทุกห้าหมื่นนะครับก็คือ เนี่ยปะคือเราแบบว่ามันคือไม่มันมันจะไม่เปิดถาวรแล้วมันต้องแบบว่าทุกๆเข้าด้วยทุกๆห้าหมื่นบาทอันว่าก็ไม่แพงหรอกนะครับ อ่ะอันแรกเลยเออกูมึงเข้ามาเดี๋ยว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 พี่ชายพี่ชาย เราคุยกันได้พี่ชายนะครับ <laughs> แล้วโอเคอันไหนก็โดนกิมจอตีแล้วไอ้สัตว์แล้วก็เอาว่าเราสอนทำกิมจอเลยละกันซึ่งกิมจอเนี่ยคุณดู นะครับ ให้ทุกคนเนาะมาหาของนะครับก็คือไอของที่เขียนว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกิมจอตัวนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเก็บไว้ก่อนนะ นะครับแล้วก็เรามาคราฟอีกชิ้นหนึ่งเนาะ อ่าจุด คราฟ แป๊บนึงนะอันนี้ไม่ใช่ นี่นี่นี่ครับให้เรามาคุยกับตัวนี้นะไอเซนนะ เพื่อจะคราฟเป็นอันนี้ก่อนนะครับนี่ นี่ครับใช้ตังสิบล้านนะครับโซหนึ่งร้อยนะครับโซนี่หาจากการตี monster แถว เขียนมารอกูอีกแล้วเดี๋ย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 วไอ้หนุ่ม ไอ้หมอนี่ โอเค โอเค ต่อต่อต่อนะครับ อ่ะ อันนี้โซเนาะก็หาจากการตี monster แถวนี้เลยนะครับ ส่วน ออฟแฟมเมนต์ก็คือก็ออฟแฟมเมนต์ก็คือไปหาตีบอสทั่วไปเลยนะ บอสก่อบอสก็ได้หรือเป็นบอสแถวนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยเห็นไหมทองกับเหล็กเห็นไหมเดี๋ยวไปฟาร์มมาด้วยนะครับ ผมบอกไปแล้วนะต้นคลิปนะครับ โอเคเราก็ craft มาหนึ่งอันเนาะ อะไร craft มาเนี่ยคนเข้าเราไปหากิมจอตรงตรงนี้เลยนะครับจะมีกิมจอยืนอยู่นะครับผม ตรงซอกหลืบนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ให้เราคุยเลยนะครับผมนะ ก็สิ่งมันต้องการนะผมบอกไปแล้ว อะไรกันหนาพวกมึงเนี่ยเฮ้ย เว้ย นะครับ ก็คือเราเนี่ยคราฟได้เลยนะนะครับผม ก็ได้เป็นดาบกิมจอไอ้นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรกันหนาเนี่ยอืม อืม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  เฟี้ยวหนาเลยเหรอ่ะไม่ไหวแล้วนะ ตีแม่ง เฟี้ยวเหรอ เห็นไหมคุณดูเนี่ยได้โซด้วยนะครับนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคจบไปเนาะกิมจอเนาะต่อไปเป็นอูคิโอล่านะครับทำไม่ต่างกันนะครับต่างแค่ของนิดๆหน่อยๆนะครับ แรกเลยเหมือนเดิมนะครับ หาพาฮอนโลมานะครับผม เตรียมเงินเปิดประตูมาห้าหมื่นนะครับทอง ทองก็ใช้สองร้อยสิบเนาะเพราะว่ามันใช้ item มันใช้ item ชิ้นเดียวกันนะครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับนะ เนี่ยครับ นี่ใช้ใช้ครับลืมไปทำมันด้วยนะครับผมบอกไปแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือให้เราบัตตีอุคิโอร่านะครับก็คือนี่เลยนะ ให้เราหาอันที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแต่เรามีสองอย่างนี้คือของจากบอสนะแล้วก็ของจากคัพตรงนั้นแหละนะครับให้เรามาตรงนี้เลยนะครับ มาทำให้เลยนะ มันจะมียืนอยู่นี่ครับนี่ทำให้เลยนะครับผม นี่ครับ ตังห้าหมื่นนะแล้วก็พวก ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ใช้ เออน่าน่าถูกแล้วนะครับอืมประมาณนี้นะครับผมก็ทำได้เลยนะ โอเคเป็นคนตีอยู่ขอแจมด้วยละกันเผื่อกูได้ของนะครับ เออส่งไม่น่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเล็งไปทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตัวนี้นี่ มันจะซีดากซีหมอกูอย่างเดียวเลยเปรต <laughs> แม่ง แม่งกับซีดากซีหมอกูอย่างเดียวเลย นี่ไงผ่าเลยผ่าเลยโดนผ่าไปดีครับเจ็บเป่าเจ็บเป่า ดูทรงไม่น่าเจ็บเท่าไหร่เนี่ย โอ้ นี่นะ เอ๊ะ เอ้าพวกมึงตีไหนกันน่ะ เดี๋ยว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 มั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย มั่ว แม่งมั่วซั่วแล้วเนี่ย ว่าเดี๋ยว พวกเองตีอะไรกันอยู่เนี่ย ถามจริง แม่ง แม่งมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย นี่ไง ปะ โอ้ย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  เดี๋ยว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 กูโดนคนตีนี่หว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ไอ้น้อง พี่แค่อยากมาตีบอสด้วยสุดหล่อ ทำไมใจดำกันอย่างนี้ล่ะ นี่เลย เอาว่ะจะตายแล้ว นี่ไงนี่ไงโดนไปดี ผ่าเลย เว้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะคุณดูนะบ๊ายบายครับผม จุกรูน้องรัก กูแตกเลยเช่